สบายด
สบายดี
สบายดีพี่พี เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้อง Lodjana Longxan นะคะทุกคนตอนนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องรถเนาะมาเอานอเนาะทุกคนนี่อยู่ทางหลังน้องรถนี่ก็คือ
ลาเฮ
นอลายแห่งคือผู้สวยนี้พากันมาเลาะเบิงเฮ็ดก็เลยว่าเห็นนอเต็มเลยทุกคนมีแต่นองามๆกำลังโจออกใหม่นะทุกคนเดี๋ยวเอาให้เบิ่งเนาะตอนนี้มากับน้องโมนาแล้วก็น้องแมนยูนี่แมนยูสบายดีเด้
ยังไม่เยอะ
สบายดีเนาะ
สบายดี
มาสามคนจอดรถไว้นอกคุณเพราะว่าเอาเข้ามาบ่ได้ทางเปื้อนแหงนี่ทุกคนดูทาง
เอาเขาได้ แบบว่าจนมืน
คือแบบ <laughs> ทางมันมืดจอดไว้นอกเนาะ นี่อยู่ใกล้ๆแถวเหือนนี่แหละอันอยู่ให้เป็นสวนยางพาราเนาะ นี่ทุกคนดู มาดูหน่อนะคะนี่หน่อนะมีแต่หน่องามๆนี่
เนาะ แล้วนี่เป็น
หน่อเหี้ย หากระโปงนะนี่เห็นบ่ หน่อเยอะมากค่ะ นี่ทุกคนมาดูหน่อ มีแต่หน่อคักๆเห็นไหม มีแต่หน่อนี่
อืม
หากระโปงเขาบ่บ่มีเสียมซ้ำเอามีดเอา
แต่มันอยู่ในตาสิ
อันนี้เขาเอิ้นหน่อเหี้ยก็คือแบบคล้ายๆหน่อโซดมันจะบ่แม่นหน่อไผ่เนาะ เอาไปแกงกินแล้วก็เอาไปเฮ็ดหน่อทุ่งก็ได้
อืม
บ่มีเสียมไม่เอายากเลย
อืม ปนี้งัดงัดเอาเลยปนี้
อืม สั่นเอาเลยซะ นี่ มันจะเป็นหน่อแบบนี้ มันจะมีขายด้วยหน่อนี่
อืม อืม
<laughs> นี่จะมีขายแล้วก็
บ่คือ
แซ่บหน่อนี่แกงนะ
บ่คือนอต้องหามา
เออ
อืม งัดเอาเลย มือเสียมา
บ่มีเสียมเอาเนี่ย นี่ได้อีกแหละ นี่
เห็ดยัง บ่มีเห็ดแต่มีหนอนะ
อือ
อ่ะมันรถ
ฮะ
ลูกเห็ดมาแซงทำไมรถ
ไว้ตีตัวเองบ่
เอ
ไว้ตีตัวเองวะ
อ
ไปมายุมา มันหนักอะ ที่แถวแถมทางคุณเนาะ ไป
ทางกะ
มาดู ดูใกล้ๆ
โอ้
เฮาบ่มีเสียงเลยเอาเนี่ย
มันมีสองหนอเลยนี่
เออ แนวฝันเอาเลย
บ่มีหาเลย
เออ
มันจะไหน
เห็นอยู่สิ่งใดก็ตอนเฮามานะคือว่าเห็นเป็นอันนั้นอยู่เลย
อืม ไป
อืมฮะ
ไป ไปต่อกัน อะ
เอาอ่อนพด
ไหน อัน โอ้ได้ไล่แหละ
ได้ปะ
นี่นอนนี่ นี่ นี่
ที่ไหน
นี่
นี่ปะ
อืม
เอ๊ะ
เอาก็ นี่
ได้เลย เดี๋ยวไม่ได้จะฟันดูเลยแล้ว
เออ นี่ อ๋อ
นี่บ่
นี่
มาแป๊บเดียวนึงดิ
อืม
แต่ก็ได้เลย
จังได
ได้เต็มแล้วเอาเต็มนี้แล้วก็มาไป
ไปต่อกัน ที่จริงห้ามกระจงไว้สักซ้ำหน่อยให้มันตรงให้มันตรงต่อ อึ๊บ อ่า
มีสุ่มนึงนะเห็นหลายๆค่ะ
อืมอยู่
อยู่แถวเข็มบ่
อืมให้เก็บเอาไว้สันได
อ่า อยู่มาเด้อ
อึ๊บ
อยู่
อ่า ดีดิ โอ้ หักเอาเลย
อยู่นี่ ความจริงแต่ละสุ่มมันมีนอหมดแต่ว่าเขา
อืม
หาแบบ ไวๆ
ดีไว้ เอองั้นปรุงกับอันบ่ปรุงเนี่ย
ดูนี่
เห็นอันใดจะเอาอันนั้น หูนี่ยินดีไร
นี่ปกอะไร
นี่ อ๋อ อ่า
เลือกเอาตามใจแล้วนอนปกอะไร อ่อนๆซะ
อืม
เบิ่งดู นี่มันเป็นนอยาว
อืม
ตัดเอาแบบนี้เลย
อืม โอ้
หลายเลย
นะ
ตรงนี้หลายเลย
อึ๊บ เก็บเก็บเก็บ เบื่อนอนแล้ววันนี้
อืม
นี่นอนซึมซึม นี่เด้ นี่
มาเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆเห็นบ่
โอ้
บ่ทุกคนหนอ
ใหญ่มาก
มีบ่กระหลายหนอเลย
อันนี้ อันนี้ไม่น่าบ่
บ่
นอนมันก็เป็นอะไร
นี่
นี่นี่มันอยู่ใน
เยอะมาก
นอน อืม อ่า
เฮาไม่มีอ่ะบ่มีเสียมก็เลยเอาเอามีดแทงเอาเลย
เออใช่ก็ได้
นี่
ไปกัน นี่เด้นี่ สักหน่อย นี่สักหน่อย
เออ เบิ่งมาอยู่ เอาเป้มาใส่เอา
ใส่ปีเดียวว่าปีไหม
โอ้อยู่ฝั่งนั้นไกลเลย ดิ นิ่งขาเลยเด้อ
นี่โอ้ไปเลยไปเลยไปใส่กัน เปีฮะ โอ้ยนักแต่ปีนี่
ใกล้สิเต็มเลยแป๊บเดียวเนี่ยบ่ฮอดสามนาทีซ้ำ
เก็บแบบรัวๆ
เบิ่งบักอะไรเลย
โอ้
ไปยายสุมโอ้มาเบิ่งนอนนี่ใหญ่แฮงพี่นะ
อืม
พี่นะ โอ้มีคนมาหาเลยนี่
อืม
เบิ่งนอนนี้ นอนใหญ่แฮงดูใกล้ๆสิ ใหญ่แฮงนอนนี้เห็นบ่ ใหญ่ขนาดนี้เด้อ
อืม
ปั่นก่อน
อันนี้ได้
เออโอ้ ใหญ่มาก้
โอ เก็บได้หลายเมนูเลยเด้นี่
เออ
อืม
ไปแกงก็ได้ไปอย่างก็ได้ ไปกับก็ได้ต้มกับ
อืม
มันอยู่หนึ่งขาหนึ่งตีนอยู่เด้อ
ไป
นอกวะเนาะ
ฮะ ผมหอดนี่นี่
อึบ เต็มเลย
เต็มเลย
ถือบ่
โอ้ อึบ โอ้ เยอะมากให้ดู
เออ
โอ้เต็มแล้วเต็มปีเลย ปีมาเป็นไร เต็มหมดแล้ว
ไป อันไหน
แต่ว่าน้องที่หาใหม่ค่ะ
จ้า ทุกคนเหนื่อยคือแบบได้ลายแหง
ดู โอ้
อยู่นี่ก็มี
ป้า ประตู คือโอ้โห
น้อยยาวอันนี้นะ
เยอะมาก
มึงเนาะ หักเอาเลย
หักเลย
จับปลายปลายมันเด้อมันจึงบ่อันนั้นเด้อจับปลายปลายมันมันจึงบ่อันเออมันจึงบ่คาย
นี่วะ
เออ เอา หน่อลายแหงคน
ยังไงอะวะ
บ่ตัวนั้นบ่เอาก็ได้เอาตัวนั้นเอาตัวนี้ยังอีกหน่อหนึ่งค่ะ
นี่วะ
เออ ได้บ่โอ๊ยเนี่ยแล้วมันอยู่ อือ ตึกฟ้าทุกคน คือแบบลายแหงหน่อเป็นแบบบริหารตั้งใจหาได้แบบฮักฮักละไปฮักฮักละไปบริหารแบบดีเลย
อืม อืม อืม
มันมีหน่อทุกซุ่มเลยนะยามนี้นะ
อืม
ลายแหง
อืม
เยอะมากหน่อนะ
เต็มแล้ว
คืออยู่ Longxan นี่อาหารบริอึดเลย
เออ
อาหารโดยธรรมชาติ
บ่ได้อึด
หน่อนี่สุดลายเลยยาม
อยู่สุดนี้หลายเลยอยู่สุดนี่ อืม
หน่อเยอะมาก ทุกคนเบิ่งหน่อ เยอะมากเลย
สวยมาก
เบิ่งเบิ่งลูกลูกปอจับจังซั่นมันสิคายเด้อจับเชิงพี่ อืม
อืม
เอาได้บ่เอา เออเอาน้องมีอยู่กับหูฮักมันไปบ่จับจังซั่นจับแต่ปลายมันพี่
อืม
เออมันสิขาย
ไข่เด้
เอาจะไป จะไปส่องเนาะเออ ไปจะไปใส่ อืม
อืม
นี่
อืมน่ากิน
ลายแห่ง เมื่อกี้นี่เขาย่างอยู่ถึงพุ่นเนาะอัน
อืม
หลายๆพุ่น เออไปออกไปนอกมัน
ไป
เบิ่งซุ่มอื่น
จริงๆโอ้
ว่าเต็มเลย เต็มมากเลย
ไป
ไปนอกมัน
<laughs>
ออกมานอกพี่
ไป
ทุกคนเบิ่งซุ่มนี้แห้งลายเลยเบิ่งมีอยู่
โอ้โห
แม่แม่สิเป็นผู้แม่สิเป็นผู้ขุดแล้วลูกเป็นผู้เก็บใส่อันนี้เด้อมันสิขายเด้อ
เออ มา โอ้เดี๋ยวนะไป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 
เอาผ้าเขาเอาลูก
อ๋อ
ผ้าเขาดีละเอออยู่นี่
อืม
ผ้านอนลายแหงเบิ่งปลาจับเด้อ
อืม นี่
เบิ่ง
เฮ้เฮ้
เบิ่งนอ
เฮ้ โอ้โห
ลายแหง กูนะ นอนะเต็มเลย
น้อยใหญ่กันนี่
อืม
มาดูเนาะ ทำสิกินแล้วแหละ
ทำสิกินเมื่อเบียง ยืนมาใส่ จะป่ายมันเด้อมันจึงขายเด้อ อืม เอาแบบง่ายๆ
บิบิหักหักเอาเลย
เต็ม
หน่อสูงมาก ใหญ่มากโอ้ หน่อ เยอะมากเยอะแยะ
น้ำมันอยู่นะ
โอ้ นี่ หน่อ โอ้นี่ ป้ายทางนี้ใหญ่แท้ มาก็ยาวทางนี้
ไหนยังมีวะ
ดิ
โอ้หลาย
นี่
น้อยเอาตัวสั้นเอา
สั่นกัน
ตัวสั้นมันสิแซ่บกว่า สิหวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่
อืม
ไป
เต็มละอื้อว้าหนักแหง นี่เพิ่ม
เอา
น่าจะมันสุ่ม
โอ้
อันอยู่ทางนั้นมันสวนยางของพ่อ
อืม
ใกล้ๆขนาดนี้แหละบริการ
อืม
สวนยางน้อยก็แม่น
ไปชิมได้โอ้โห
มันตัวนี้บ่
<laughs> นอนนี่ก็นอนใหญ่
มันบ่มีเสียมแล้วเอาเนี่ย
อืม
ลืมเอาเสียมมาซอกเสียมไปเลย
โอ้
ถึกบ่
ไหนหน่อใหญ่
ว่าเอาทิมถึกบ่
ปลา ไหน
เอา โอ้หน่อยคักแท้
เต็ม นะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โอ้อันนี้
อืม
นอน
ได้เลย
หนักตกมือซะ
หน่อเยอะมาก
อืม ไหนไหน หน่อใหญ่เข้าไปเอาหน่อย
นอนนอนสูงบ่เอาก็ได้มันนอนน้อยมันหลายเด้
อืม
ยามนี้เลือกเอาเด้ออยากกินนอแบบใด
เออ เออ โอ้
มีแต่นอใหญ่ๆทุกคน ร้อนก็ร้อน
โอ้
นอน
โอ้
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก ไหนดูหน่อย
ยามนี้บุอึดนอ
สี่ผ้าเอวมนุษย์
วันนี้มากับลูกกับหลานไป
โอ้ my god
เยอะมาก
ไม่นับแล้ว
หลายแหง
อืม
ลองย่างมาเบิ่งสิน้องนี่ ไปเอาให้แหละ
ไป
ไป
นักเด้ ไป
อยู่มา โอ้นี่ดิ เออเอามีดให้แม่อยู่เบื้องนี้บ่เห็น
จะได้กันเหจุ่มโจทำบันเทิดจะอยากได้
นะ
อืม
นี่
โอ้ ถ้าเกิดว่ากอกกอกกอกเลย
เออ เอาไง เอาง่ายๆ
ว้าปันไหนจะมือไป ต่อหมดยัง
ไป พอ
แล้ว
พอเลยไล่เลย
อ่า
อึบ เดี๋ยวมาดูทุกคน ที่ทุกคนความลายเบิ่งใกล้ๆมานะเต็มเลย
อืม อืม
มาประมาณสามสิบนาทีได้นี่นะ
อืม
มาประมาณครึ่งชั่วโมงบ่แม่นมาประมาณนั้นสามนาทีนี่แหละ
อืม
เพราะว่านอมันไล่เขาเข้ามาแล้วก็หักเอาหักเอาหักเอาแล้วก็ได้เต็มซ้ำนี้เลย
อืม
บ่ได้ห้าดีได้นี่ห้าห้าวะ หักหักหักเอาเนาะ
อืม
นอไล่แหงอยากเอาไปอยู่เวียงจันทน์
<laughs>
เปก็
เอาไปทางแผ่นดิน
อ๋อเอาไปร้อนละ
โอ้ย
เอาเฮียแล้วมันอยู่เก็บ
ล้างกล้องเลยวะดิ
มึงได้ซีทึกบ่มึงได้ <laughs> อยู่เก็บ
ไป
ไป เอ้ย เมื่อย เต็มเลยไป ให้น้องโมนาเป็นมือกล้องให้มานี่มากับน้องเมนอยู่กับน้องโมนาสามคน
ว่าบ่มีใครมาด้วยก็คือว่ามันบ่ได้
เต็มหน่ออึดบ่อึดเลยหน่อ
หน่อบ่อึด
โอ้ยยังเต็มอยู่
ซื้ออันใด
ขนาดเราเอาแล้วยังเต็มอยู่
อืม
ก็บ่ไกลอยู่ ทางเป็นจังซี่อันนี้เป็นหน้าเฮือหน้าเก่า ทางมันเปื้อนก็เลยว่าบ่ได้เอารถเข้ามา
รถเขามาเกือบมือ
รถเจือกซ้ายเจือกขวาอยู่ ร้อน
มาทางนี้คุ้มนะคะ
มาล่องซานครั้งนี้ถือว่าคุ้มว่ะดิ ได้ทั้งอะไรมากมาย เยอะแยะ
แบบว่าซื้อยังเขาไปก็จะได้รับแสนเลย
เออ เด็กๆ เห็นเพิ่นเอาเฮ็ดบ้าเดี๋ยวบักหลายคน
เป็นแบบว่า
คือมื้อสวยนี่เฮาบ่ได้เข้าไปเบิ่ง
อืม
ได้หลายให้หลายว่าแต่สะโอน เฮาคือสิบ่ได้กินดอกคันเฮานี่
เขาต้องได้กิน
นี่รถฮอดแล้วรถ
นี่หลบเลย
รถเฮา มาจอดไว้นี้เนาะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮือนทุกคน ไปไปย่างย่างดีๆ ไปทุกคนมา
จะเป็นเครื่อง โอ้ อุ๊บ เอาเอา เอา
<laughs> ลาแล้วรถคันนี้มันเตรียมแต่ที่มื่น
โอ้ย
สุกกัน
เดี๋ยว
อ่ะ
สู้กัน พอดีละเล็กไม่ได้ตกลงเลย
อ่ะ เออไปตกหนองคนแบบนี้นะ เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
ทางการทุเรศทุเลงขนาด อ่า
อ๋อ เป็นก่อนไหมมันอยู่
ป่ามันป่าเอียง
บ่หูคือกันเดี๋ยว
ป่าเอียง
เอาเอา นะคะอันนี้
คงต้องลงซุกแล้วแหละ รถคันนี้มันอันนั้นไง
อืม
ตีนมันบุกกินละ
อืม
ซุกเอาซะ
อืม อืม น้ำมันบดเป็นลิตร
เออ น้ำมันสิหมดก่อนเลย
อิบ
เออ แม่นตีนมันแห้ววะมันคือบ่ไป เนาะ
อืม
เออ
อย่าอยู่ ไป
เดี๋ยวเด้อ อ่ามันเบิ่งได้หลายสักแหละ พอกับพอ
กระนับน้ำ
หลายสิบกินแล้วคนกินบ้า
โอ้ย โอ้ โอ้
นี่ใช่บอกอะไร
โห
ไปแป๊บเดียวนึงได้นี่นะ
อืม ของอายะเด้
เบิ่งนอ มีแต่นอคักๆยามฝนนี่นอบ่อึดดอกทุกคนยามฝนนี่นะบ่ว่าจะอยู่ใส่กระออก
อืม อืม
แต่มันเป็นตาสะอ่อนนะนะ
อืม
มันหลายแล้วเป็นตาสะอ่อน
มา
เบิ่งนอนี่แห่งตุยสานอนี่เบิ่ง
โอ้
ตุยแท้ตุย
อืมถุย
เบิ่งเบิ่งขายมัน จนดำ ขาย ขายให้ได้หน่อนี่นะ ปัน
แต่ว่ามีแต่คนกระคนคันไข่
ปอกไก่สีแล้วเลย ยังหลายเติบอยู่นี่ ตัวปอกไร คันแกงนี่ได้ประมาณสองสามเทื่อ คันแกงนี่นะ อยู่อันลองสารนี้จะมีหลายหน่อเนาะว่าจะเป็นหน่อเฮียหน่อซอดหน่อไผ่หน่อโอ้หลายชนิด นับบ่ร้อนอันนี้มันเกิดตามธรรมชาติหน่อนี่นะ โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอตัวปิดคลิปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้เด้อเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเนาะขอบใจที่เข้ามาติดตามและรับชมและคอมเมนต์เด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายกับน้องโมนาเนาะ
บ๊ายบาย